สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายพามาชมดอกพุดน้ำบุตรนะคะเพื่อนๆ ดอกพุดน้ำบุตรคือดอกพุดชนิดหนึ่งนะคะ เป็นไม้มงคล ที่นิยมใช้ดอกเป็นเครื่องสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช้านานนะคะเพื่อนๆ ในพิธีมงคลต่างๆเช่นบุญขึ้นบ้านใหม่ บุญสงกรานต์ บุญงานแต่งนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้ชั้นสูงปลูกไว้จะช่วยให้คนในครอบครัว มีจิตใจที่ดีงามนะคะเพื่อนๆ ห่างไกลจากสิ่งชั่วร้ายที่จะนำพาไปสู่ความตกต่ำนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ดอกพุดน้ำบุตรเป็นไม้มงคลเป็นไม้สมุนไพรด้วยนะคะ เป็นชนิดของดอกพุดชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ สวยไหม น้ำบุตรความหมายคือ พลอยสีเหลืองหรือบุษราคัม เป็นเหมือนความงามของดอกไม้นี่แหละค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ ชื่อก็เพราะนะคะเพื่อนๆ ดอกพุดน้ำบุตรค่ะ ยายพาเชยชมนะคะเพื่อนๆ สวยค่ะ จะเป็นดอกสีเหลืองก่อนแล้วก็จะเป็นขาวนะคะ ชื่อเพราะมากพุดน้ำบุตร น้ำบุตรนี่คือ แปลว่าพลอยสีเหลืองนะคะเพื่อนๆ หรือบุษราคัม ไม้มงคลที่นิยมใช้ดอกเป็นเครื่องสักการะนะคะ สวยมากเลยจ้ะเพื่อนๆ เป็นไม้สมุนไพรด้วยค่ะ ปลูกไว้จะช่วยให้คนในครอบครัวมีจิตใจที่ดีงาม ห่างไกลจากสิ่งชั่วร้าย นะคะ ที่จะนำพาไปสู่ความตกต่ำ จะเป็นคนตั้งมั่นในศีลธรรมอันดีงาม นอกจากนี้ดอกพุดน้ำบุศย์เป็นไม้มงคลด้วยนะคะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ ขอบคุณมากนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ ขอบพระคุณค่ะที่ชมคลิปนะคะเพื่อนๆ